สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีสั่งของจากทาง eBay นะครับ ในช่วงระยะเวลาการกักตัวเช่นนี้นะครับ เราก็ควรจะหาอะไรทำไม่ให้มันเครียดจนเกินไป ผมก็ว่างๆอยู่ก็เลยได้ไปเปิดเว็บ eBay โดยผมก็ได้ไปเจอตัวนี้ซึ่งเป็น Digimon รุ่น X เวอร์ชันสอง คือผมสั่งรุ่นเวอร์ชันแรกไว้แล้ว แต่ว่าเวอร์ชันสองกับเวอร์ชันสาม ผมไม่ได้ติดตาม ก็เลยไม่ได้สั่งตอนช่วง pre-order ราคา pre-order นะครับ ในไทยน่าตกราคาอยู่ที่ตัวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตัว แต่ในปัจจุบันเนี้ยราคาของในไทยอ่ะเริ่มจะหายาก แล้วก็ของสภาพดีๆ ก็มีตั้งแต่ราคาประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ต่อตัว ผมก็ลองมาเช็คใน eBay ซึ่งก็พบว่าราคามันถูกกว่าจริงๆครับ อย่างคู่นี้เป็นของใหม่ สั่งตรงจากเว็บทางญี่ปุ่น ส่วนวิธีการสั่งนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปทางที่เว็บ eBay ก่อน จากนั้นเราก็พิมพ์สิ่งที่ต้องการจะซื้อนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็จะใส่เป็น Digimon X เวอร์ชันสอง แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมี list ขึ้นมาตามนี้ก็มีหลายราคาหลากหลายเลยครับ ซึ่งแรกเดิมนะครับ ผมตั้งใจจะสั่งเป็นตัวนี้ตัวที่ราคาถูกสุดเท่าที่หาได้ละ ซึ่งคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา สามพันหนึ่งร้อย แต่ปัญหาก็คือเขาไม่รับส่งมายังประเทศเรา ในแต่ลิงก์นะครับก็จะมีระบุข้อจำกัดแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องไปดูนะครับว่าข้อแตกต่างเขาเป็นอะไร ดังนั้นผมก็เลยไปลองหาลิงก์อื่น จนได้มาเจอกับอันที่ต้องการ ซึ่งร้านที่ผมซื้อเนี่ยไม่ใช่ร้านที่ถูกที่สุดนะครับ แต่เป็นร้านที่ผมสามารถทำราคาได้ดีที่สุด เพราะราคามันอยู่ที่ตัวละ สามพันหกร้อย บาท แต่ว่าวันที่ผมซื้อ ร้านนี้มีคูปองแจกให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผมสามารถซื้อได้ในราคาใกล้เคียงกับตัวที่ถูกสุดที่ผมเจอมา และประกอบกับที่ร้านนี้เป็นฟรีชิปปิ้ง ทำให้ราคามันค่อนข้างโอเค หลังจากจ่ายเงินเสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำการส่งข้อความไปหาคนขาย ว่าในลิงก์เนี้ยที่ผมสั่งซื้อไป มันเป็นสองสีหรือเปล่า มันได้ทั้งสองตัวเลยหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจอยู่แล้วแหละ เพราะเขาระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวสีแดงและสีม่วง จากนั้นผมก็ถามว่าจะสามารถ declare ราคาให้ต่ำกว่า ห้าสิบ เหรียญได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดเราสั่งของจากญี่ปุ่นบางเว็บนะครับ เขาจะเป็นประเทศที่แบบซื่อสัตย์ เขาจะลงราคาตามจริงเท่านั้น แต่เจ้านี้นะครับเขาก็ บอกว่าได้เขาเข้าใจเดี๋ยวเขาจัดการให้ จากนั้นผมก็รอสินค้าจนสินค้ามาถึงในวันนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาวัดกันที่ศุลกากรไทยนะครับ ว่า เขาจะประเมินราคาเกินราคาที่ต้องเสียภาษีหรือไม่ ซึ่งถ้าหากสินค้าที่เขาประเมิน ราคาเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาษีนำเข้าและ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นจะสั่งของก็ต้อง เผื่อว่าเราจะโดนภาษีในส่วนนี้ไว้ด้วย คือผมก็ไม่ได้สั่งของทาง eBay นานแล้วแหละครับ เพราะว่าสั่งมาล่าสุดก็มีปัญหาเรื่องกล่องชำรุดแล้วก็สินค้าเสียหายระหว่างการประเมิน ก็เลยไม่ได้สั่งมานานมากแล้ว แล้วก็วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับ ผมสั่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตอนนี้ของก็มาส่งถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดูนะครับว่าสินค้าข้างในโอเคหรือเปล่า และโชคดีนะครับ ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะโควิดหรือเปล่า ก็ ผมไม่ต้องเสียทางภาษีและไม่ต้องไปรับสินค้าที่ทางไปรษณีย์เอง สินค้าจะส่งมาให้ถึงที่บ้านเลย ก็เท่ากับได้ราคาเท่ากับตอน pre-order เลย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่ผมค่อนข้างโอเค เดี๋ยวมาเปิดสินค้าดูกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัสดุที่เขาแพ็คมา แล้วก็จะมี ใบกำกับ อินวอยซ์ อยู่ข้างหน้า ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีราคาที่เขา declare มา และอันนี้ก็เป็น free shipping นะครับ ราคาโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ต้องเสียภาษี แต่บางครั้งนะครับ ถ้าเกิดต่อให้เขา declare มาราคาต่ำกว่าเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็จริง แต่ศุลกากรก็จะมีโอกาสที่เขาจะแกะกล่องดูเพื่อประเมินราคาว่าสินค้าข้างในเป็นราคานี้จริงหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากเขาประเมินราคาว่ามันเกินกว่าราคาที่แสดงอยู่ตรงจ่าหน้านี้ เขาก็อาจจะเรียกภาษีเราเพิ่ม ซึ่งก็จะมีใบมาถึงที่บ้านให้เราไปจ่ายภาษีที่ไปรษณีย์และรับของจากที่ไปรษณีย์นะครับ แต่อันนี้ก็คือไม่โดน ไม่โดน เพราะนั้นเราก็แกะได้เลย มาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสภาพข้างในนี่ก็มี แพ็ค ป้องกันกันกระแทกมาให้นะครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ย โอ้โห เขาพับนกมาให้ด้วย น่ารักเชียว เจ้าของร้าน มาดูของข้างในว่าจะน่ารักเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะครับ ก็เป็นของที่ส่งมาถึง มีแพ็คบับเบิ้ลมา และข้างใน มือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งเลย อย่างที่เห็นกล่องใสวิ้งวิ้งเลย แล้วก็สติกเกอร์อะไรก็ยังแปะอยู่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามือหนึ่งของแท้นะครับ ผมคิดว่าจริงๆ ไม่มีรอยแปะสติกเกอร์ซ้ำเนาะ ทั้งสองตัว เป็นมือหนึ่งในสภาพแพ็คดีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นใครที่ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไร ก็สามารถไปเข้าเว็บไปลองใช้กันดูได้นะครับ บอกเลยว่าไม่ยาก ก็ขอจบรีวิว ebay แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมยังมีอีกเว็บหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวจะมานำเสนอต่อไปหลังจากของมาถึงนะครับ วันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย